สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงๆค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กะ อ่าค่ำนะคะ ได้หยังกินแลงน้อพี่น้องทางนี้ต้มยำปลานิลนะคะ พี่น้องต้มยำปลานิลอ่ารอคุณพ่อกับลูกชาย อ่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต้องพักกินข้าวก่อนค่อยเฮ็ดงานต่อนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ขึ้นขี้มันอ่าติดผ้ามันต้องใช้เวลาเนาะพี่น้อง อ่าเห็นคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องภาพที่คุณแม่ลงคลิปไปที่คุณยายสิพาน้องหมวยไปหาหมอตามนัดนะคะ อ่าคอมเมนต์นั้นเพิ่นก็ บอกมาเนาะคุณเต้นะคะอ่าฝากถึงนะคะ นี่มันเป็นช่องของของเรานะคะ คือเรามีสิทธิ์ที่จะลง คลิปของเราได้ มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรานะคะอ่ามันเป็นพื้นที่ของคุณแม่น้องหมวยเนาะเราก็สามารถลงคลิปได้คุณสิมาบอกว่าบ่ให้ลงคลิปมันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะนี่มันคือช่องของเรา ถ้าคุณไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านนะคะอ่าก็แค่นั้นบ่มีปัญหาอหย่างเนาะอ่าคงเข้าใจนะคะบ่ต้องอ่าวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาเนาะอ่าไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่าน คนที่เขาเฮ็ดคลิป เขาก็ต้องลงคลิปพี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้ ถ้าเขาบ่ลงคลิปเขาก็ อ่าก็คือมันก็คือการทำงานของเขา อ่าการส่งงานนะคะ ต้องเข้าใจตามนี้ ถ้าคุณไม่ชอบเขา คุณอยากเข้าไปดูของเขา คุณก็เลื่อนผ่านนะคะอ่าบ่ต้องไปว่าต่างๆนานาให้เขา นั่นมันคือช่องของเขาอ่า ลงอีหยังก็สร้างคือมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขานะคะ ต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยเด้อพี่น้องนะคะอ่าคุณเตต้องเข้าใจด้วยนะคะ อ่าการที่เราไม่ชอบอย่าไปดูเขาไปดูอันอื่น ไปเบิ่งอันอื่นตัว อ่าอย่าไปว่าให้กันนะคะ จะไปบอกเขาให้ลงคลิปมันเป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาทำงาน อ่ามันคือช่องของเขาเขาก็ต้องส่งงานมีคลิปอะไรเขาก็ส่งอ่าต่างๆ นานาเขาก็ส่งออกไปนะคะ ให้เข้าใจตามนั้นเด้อคุณเตเด้ออ่าต้องเข้าใจคนที่เขาทำคลิปนะคะ ฝากถึงนะคะ ฝากถึง อืมไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านเด้อ <laughs> พี่น้องมื้อนี้พาพาสมหมวยไปหาหมอพี่น้องเอ้ย คุณแม่ก็รู้อยู่เด้ว่าวันหยุดแต่ว่าอั่นโรงเรียน อ่าเพิ่นบ่ได้หยุดเนาะเพิ่นสับรางอ่ามีการหยุดชดเชยกันจังซี่นะคะ คือเพิ่นสิให้นักเรียนไปหยุดช่วงปีใหม่หลายๆมื้อเพิ่นก็วันหยุดนี่เพิ่นก็ให้ไปเรียนไปเลยจังซี่ก็เลยคิดว่านักเรียนได้ไปโรงเรียน โรงพยาบาลคือสิบ่หยุดดอกพะนะพี่น้อง <laughs> ไปฮอดหม้องลานจอดรถแปลนเอิดเติดอยู่ <laughs> สมหมวยย่างลงไปอ่ามื้อนี้ก็ไปหาหมอสายได้สิบเอ็ดโมงพุ่นเด้เพิ่นท่ารถรถบ่มาคุณแม่ก็เลยได้ไปส่ง ไปฮอดคุณหมอว่าสมหมวยมาหยังวันหยุด <laughs> ตอนแรกเห็นตำรวจเพิ่นก็มองอยู่เด้เพิ่นก็สิว่าสมหมวยมาหยังนั่นล่ะเพิ่นก็บ่ได้หมุนกระจกถามปกติสิถามกันเนาะ สมหมวยย่างไปคุณหมอเลยว่ามาหยังเจ้าบ่รู้ว่าเป็นวันหยุดติว่าซั่นว่า <laughs> สมหมวยเลยว่าสะพอลานจอดรถแปลนเอิดเติดพี่น้องย่างกลับขึ้นมาอีก เพราะว่าหยังก็คิดว่านักเรียนไปโรงเรียนก็เลยคิดว่ามันเป็นวันบ่หยุดแหมพี่น้องมันเลยสับกัน เพราะว่านักเรียนเพิ่นสิอ่าเพิ่นสิไปสอนคือตามปกตินะคะ เพื่อที่จะไปไปเอาเลาะปีใหม่ให้นักเรียนหยุดหยุดยาวไปจั่งซั้นนะพี่น้องไปเห็นน้องฟ้าเดียไปโรงเรียนก็เอ๊ะน้องฟ้าเดียก็ไปโรงเรียนอยู่ หยุดอยู่บ่ว่าซั่นว่าพากันไป <laughs> คือเห็นล่ะพี่น้อง <laughs> นี่นี่แหละก็คือการสะเพร่าของเราเองนะคะ คุณยายก็ไปเซ้ยขายเห็ดเซ้ย <laughs> คุณแม่ก็เลยว่าโอ้มันเป็นจั่งซี้บ่สมหมวยเธอบ่ได้คือบ่เช็กให้ละเอียดแน่ว่าซั่นคุณหมอก็เลยว่าเออเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะเพราะคุณหมอก็หยุดนะคะอ่าก็มีแค่คุณหมอที่เข้าเวรเนาะก็ ขออ่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่คอยให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอ่าที่ส่งมาให้ว่าว่าทางไกลทางไกลเนาะพี่น้องเนาะอ่าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านกันนะคะอ่าคลิปอ่าที่เขาทำคลิปก็คือเขาก็ลงไปตามหน้าที่ค่ะพี่น้องขอเข้าใจตรงกันนะคะ ไปแล้วจ้า